แบกเพื่อนเซฟนี้ ไปตายเราลงแต่โดนแล้ว
เออ ลูกนี้ให้ลงแต่นานแล้วนี่
ลูกนี้ให้ครูเจมลงนานแล้ว
เดี๋ยว ขวา
ต้องไปบอกเขา
เดี๋ยวให้มันตัดสินใจเอง
มันกดดันมันเลย
เอาให้
บอกน้องออยไปรอ มันให้เอาพีชมา
เขายิงไม่เข้าหนึ่งใช่ไหม
นะครับ
เขายิงไม่เข้าหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เราต้องเข้า
พี่บอล วิววิว
คือถอย
ถอยเก่าเดียวอีกบาน
เยี่ยม
มาแล้วมาแล้วเจ้านี่
ใช่วันนี้นะสู
โอ้โหให้โอกาส
บ่ให้โอกาส
มันนั่งมันยืนกดดันอยู่จาน
วันนี้นะสูใหญ่วันนี้
ขาทันเราขาทันเรา
ถึงเข้าก็ชนะใช่ไหม หรือครบยัง
น่าจะได้ไปต่อเหมือนกันถ้าเรา มันบ่อยจับฉลากตัวมัน
เอา รอลุ้นทีมต่อไปแล้วก็ ค่อยจับฉลากเอา ค่อยจับฉลากเอานี่ครับ Man of the Match ต้องยกให้คนนี้ครับ
หมู่บ้านเลยครับ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ที่2นะครับคู่ที่18นะครับ สมบัติรถยกมงคลนะครับบัวน้อยคอยรักนะครับลงสนามได้เลย สนามแรกนะครับ ก็รอเลยนะครับก็จะเป็น ใต้ร่มม่วงนะครับ